ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ
ตอนที่ 2550 ทะเลแห่งต้นกำเนิด พวกเขาสองคนก้าวผ่านธรณีประตูหินสูงครึ่งฟุตไปด้วยกัน ในขณะนี้จางลั่วเฉินสัมผัสได้ถึงความผันผวนมิติอันรุนแรงรอบตัวเขา ในช่วงเวลาถัดไป เขาและจี้ฟานซินก็ลอยอยู่ในความว่างเปล่าของจักรวาล เบื้องหน้าของพวกเขาคือทะเลที่เกิดจากพลังป่าแห่งต้นกำเนิดที่หลอมละลาย น้ำทะเลเป็นประกายระยิบระยับและเชื่อมติดกับขอบท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ช่างงดงามตระการตาจริงๆ ภายใต้เท้าของจางลั่วเฉิน พลังแห่งต้นกำเนิดที่หลอมเหลวและเป็นแก๊สไหลมารวมกัน มันดูลวงตาและแปลกประหลาด มีประตูหินแขวนอยู่กลางอากาศอยู่ข้างหลังเขา มันเป็นทางผ่านที่พวกเขาเพิ่งผ่านมา จี้ฟานซินเดินลงไปทะเล น้ำทะเลทำให้ชุดยาวของนางเปียกโชกและติดขาสวยของนาง ปลายผมสีดำยาวของนางผิวสวยไปตามน้ำและค่อยๆเปียกชื้น ฉากนี้ทำให้จางลั่วเฉินนึกถึงคืนที่เขาอยู่ที่ภูเขาหลวงในเขตตะวันออกของโลกคุนหลุน จี้ฟานซินได้รับยาพิษจากหญิงชราลึกลับ นางอาบน้ำทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์และกลั่นยาพิษ ท้องฟ้ายังเต็มไปด้วยดวงดาวอีกด้วย ในเวลานั้นจี้ฟานซินก็อยู่ในน้ำเช่นกัน และเขาก็อยู่บนฝั่งด้วย ความแตกต่างก็คือเสื้อผ้าของจี้ฟานซินหลุดออกไป และเขาก็หันหลังลงสู่น้ำ เมื่อมองฉากนี้และคิดกลับไปในถึงเวลานั้น ก็รู้สึกเหมือนกับว่าเวลาผ่านไปหลายปีแล้ว จี้ฟานซินดูเหมือนจะไม่สนใจสายตาของจางลั่วเฉิน นางมองไปไกลๆและพูดขึ้นอย่างกระทันหัน
ข้าจำไม่ได้ว่าเติบโตมาในมหาสมุทรแห่งนี้มานานแค่ไหนแล้ว ไม่หรอก ต้องเป็นพลังงานแห่งต้นกำเนิด ระหว่างฟ้าดินที่รวมตัวกัน และควบแน่นเป็นมหาสมุทรแห่งนี้เพราะข้าแน่ๆ อาจารย์ใช้พลังมิติเพื่อคงมหาสมุทรแห่งนี้ไว้หลังจากที่ข้าจากไปกับอาจารย์ของข้าแล้ว
จางลั่วเฉินถอนหายใจเล็กน้อยและกล่าวว่า ดอกบัวศักดิ์สิทธิ์สะท้อนจักรวาลสามารถควบแน่นพลังงานต้นกำเนิดที่กลายเป็นของเหลวจำนวนมหาศาลได้เช่นเดียวกับมหาสมุทร ดอกบัวศักดิ์สิทธิ์สะท้อนจักรวาลนี้ทรงพลังเพียงใด มีความเป็นเทพเหรอ จี้ฟานซินส่ายหัวเล็กน้อยและพูดว่า
ข้าไม่รู้ว่าการฝึกฝนของข้ามีพลังมากแค่ไหน อาจารย์ปิดผนึกการฝึกฝนของข้าหลังจากที่ข้าฝึกฝนร่างกายที่เป็นเนื้อและเลือด
จางลั่วเฉินเข้าใจสิ่งที่เทพธิดามันดารากำลังทำอยู่ จี้ฟานซินเป็นเหมือนเด็กผู้หญิงที่ไม่รู้อะไรเลยเนื่องจากนางเพิ่งฝึกฝนร่างกายที่เป็นเนื้อและเลือด คงจะไม่ดีเลยหากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งสามารถทำลายดวงดาวได้โดยการโบกมือ แต่จะกลายเป็นหายนะและอาจทำให้นางได้รับบาดเจ็บสาหัสได้ นางต้องเป็นเหมือนกับเด็กสาวคนอื่นๆต้องเรียนรู้ภาษา การเคลื่อนไหว ความรู้ วิชาต่อสู้ และฝึกฝนร่างกายตั้งแต่อายุยังน้อย นางต้องฝึกฝนและพัฒนาทักษะการรับรู้ และจิตวิญญาณที่เข้มแข็งทีละขั้นตอน เมื่อนั้นนางจึงจะสามารถปลดปล่อยพลังในร่างกายของนางได้ทีละน้อย จี้ฟานซินกล่าวว่า
เดิมทีข้ามีตาประทับ5อันในร่างกายของข้าในฐานะมหาเซียน ตาประทับเหล่านี้สอดคล้องกับขั้นไม่เหี่ยวเฉา ขั้นร้อยพยัญชนะการ ขั้นพันโคอัน ขั้นบัญชีอิโท และขั้นสูงสุด ข้าต้องเปิดผนึกพวกมันทีละขั้น อย่างไรก็ตาม ข้าได้การหัวใจของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้ามอบให้กับข้า และได้รับความรู้เกี่ยวกับต้นพฤกษาเทียมฟ้า ดังนั้นข้าจึงเปิดผนึกทั้ง5พร้อมกัน
ตอนนี้ระดับการฝึกฝนของเจ้าถึงระดับสูงสุดแล้วหรือยัง เจตจำนงสิ่งที่เจ้าฝึกฝนคืออะไรกัน จาโร่เฉินอดถามไม่ได้ จี้ฟานซินกล่าวว่า
ข้าคืออวตารแห่งต้นกำเนิด จิตวิญญาณแห่งต้นกำเนิดก็คือเจตจำนงเซียนแห่งต้นกำเนิดโดยธรรมชาติ
จะมีเจตจำนงเซียนที่ตั้งชื่อตามต้นกำเนิดได้อย่างไร จาโร่เฉินคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาทันทีขณะที่เขาพูดสิ่งนี้ เขามองจี้ฟานซินด้วยความตกใจและประหลาดใจ ความสัมพันธ์ของจี้ฟานซินกับเส้นทางแห่งต้นกำเนิดจะเหมือนกับความสัมพันธ์ของหัวใจแห่งความจริง และเส้นทางแห่งความจริงหรือไม่ จาลั่วเฉินสามารถต้านทานกฎแห่งความจริงของฟ้าดิน ได้อย่างไม่มีขอบเขต เนื่องจากเขามีหัวใจแห่งความจริง ดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องตั้งใจฝึกฝนเจตจำนงเซียนแห่งเส้นทางแห่งความจริง จี้ฟานซินมีชีวิตอยู่มาตั้งแต่สมัยฮาเดียน ซึ่งถือเป็นเรื่องแปลกในตัวมันเอง บางทีมันอาจจะได้รับการขนานนามว่าเป็นหัวใจแห่งต้นกำเนิดจริงๆ แม้แต่จารั่วเฉินยังสงสัยว่าการปรากฏตัวของพระราชวังเทพต้นกำเนิดในเวลานี้จะมีอะไรเกี่ยวข้องกับการที่นางทะลวงไปในขั้นสูงสุดของมหาเซียนหรือไม่ จางลั่วเฉินได้ใช้ดวงตาแห่งความจริงเพื่อสังเกตสภาพแวดล้อม เมื่อเขาพบว่ามหาสมุทรที่ก่อตัวขึ้นจากพลังแห่งต้นกำเนิดนั้นถูกล้อมรอบด้วยจารึกมิติที่หนาแน่น นอกจากนี้ยังมีจารึกค่ายกลอำพรางที่ลึกซึ้งมากอีกด้วย จี้ฟานซินหันกลับมามองเขา นางกล่าวว่า
จริงๆแล้วข้ายังคงมาที่เมืองหลวงร้อยเผ่า แม้ว่าเจ้าจะไม่ได้ขอให้ข้ามาพบเจ้าก็ตาม
เพราะมหาสมุทรแห่งนี้งั้นเหรอ จารั่วเฉินถาม
ใช่
จี้ฟานซินพยักหน้าและกล่าวว่า
เจ้าให้ข้ายืมน้ำเต้าม่วงสักพักได้ไหม
จางลั่วเฉินตกตะลึงเล็กน้อย เขาไม่คาดคิดว่าจี้ฟานซินซึ่งจงใจห่างเหินกับเขาจะกลายเป็นคนหยาบคายขึ้นมาทันที ซึมซึม จี้ฟานซินเดินออกมาจากน้ำและถอนหายใจ
เนื่องจากเจ้าสามารถมอบสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนให้กับราชาซีอยู่ได้โดยตรง ข้าคิดว่าเจ้าคงไม่ลังเลที่จะให้ข้ายืมสิ่งประดิษฐ์มหาเซียน โดยพิจารณาจากความสัมพันธ์ของเรา ความสัมพันธ์ของเราควรจะใกล้ชิดกันกว่าของนางใช่ไหม
จางลั่วเฉินไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี เขาหยิบน้ำเต้าม่วงออกมาและส่งให้
ข้าจางลั่วเฉินจะเป็นคนตระหนี่ได้อย่างไร หัวใจของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ข้าก็มอบให้กับเจ้า นั่นก็ไม่ต่างอะไรกับสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนเลยใช่ไหมล่ะ
จี้ฟานซินยื่นมือที่อ่อนนุ่มและเงางามของนางออกมา และหยิบน้ำเต้าม่วงขึ้นมา
อย่าห่วงไปเลย ข้าจะไม่เอาเปรียบเจ้าเพื่ออะไรทั้งนั้น ข้าจะให้สิ่งที่มีค่ามากแก่เจ้า เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความขอบคุณเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม
จางลั่วเฉินตกใจเล็กน้อยและพูดว่า
เจ้าบอกข้าล่วงหน้าได้ไหมว่าคืออะไร ข้าจะรอคอยมัน โดยสรุปแล้วมันมีค่ามาก ข้าคิดว่ามันมีค่ามากกว่าหัวใจของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำ
จี้ฟานซินกล่าว จางลั่วเฉินส่ายหัวและกล่าวว่า
เนื่องจากมันมีค่ามาก ข้าจึงไม่ต้องการมัน เจ้าแน่ใจเหรอ
จางลั่วเฉินพยักหน้าอย่างครุ่นคิดและกล่าวว่า
ข้าให้เจ้ายืมน้ำเต้าม่วงเพราะมิตรภาพของเรา ไม่ใช่เพราะข้าต้องการรางวัลจากเจ้า ถ้าไม่ต้องการก็ลืมมันไปเถอะ
จี้ฟานซินส่ายหัวเบาๆ นางรู้สึกว่าจางลั่วเฉินยิ่งโอ้อวดมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน จางลั่วเฉินกล่าวว่า
ข้าจะขอบคุณมาก หากเจ้าสามารถเปลี่ยนรางวัลเป็นช่วยข้าฝึกฝนเจตจำนงเซียนนะ
จี้ฟานซินถือน้ำเต้าม่วงแล้ววางแผนจะรวบรวมมหาสมุทรไว้ต่อหน้านาง กลายเป็นคนรอบคอบ นางกล่าวอย่างจริงจังว่า
นี่เป็นเหตุผลที่เจ้าเชิญข้ามายังเมืองหลวงน้อยเผ่าเหรอ เจ้ามีความสามารถมาก เจ้าต้องการความช่วยเหลือจากข้าในการฝึกฝนเจตจำนงเซียนอีกเหรอ
นางไม่ได้เรียกจางลั่วเฉินว่าผู้สืบทอดอีกต่อไป ซึ่งทำให้จางลั่วเฉินรู้สึกดี เขาอมยิ้มและพูดว่า
แน่นอน ข้าขอให้เจ้ามาที่นี่ เพราะเจตจำนงเซียนที่เจ้าฝึกฝนนั้นพิเศษมาก อย่าเพิ่งพูดเลย ไว้คุยกันใหม่หลังจากที่ข้าได้มหาสมุทรแห่งพลังต้นกำเนิดนี้ไปแล้ว
จีฟานซินรู้สึกไม่สบายใจกับคำพูดของจางลั่วเฉิน นางจึงสงบสติอารมณ์ลง และใช้งานน้ำเต้าต่อไป คลื่น เสาน้ำขนาดใหญ่พุ่งออกมาจากมหาสมุทรและไหลเข้าไปน้ำเต้าม่วง จางลั่วเฉินยืนอยู่ข้างๆ และสูดกลิ่นที่หอมเย้ายวนจากร่างกายของนาง เขาถามว่า
ทำไมเทพธิดามันดาราจึงไม่เอามหาสมุทรนี้ไปด้วยการฝึกฝนที่ลึกล้ำของนาง กฎฟ้าดินที่นี่มีความพิเศษ หลายๆสถานที่ก็คล้ายกับฮาเดียน อาจารย์กังวลว่าหากข้าออกจากที่นี่ไป ข้าคงเอาชีวิตรอดได้ยาก นางสามารถส่งข้ากลับมายังที่นี่ได้ทันทีหากเกิดอะไรขึ้น โดยธรรมชาติแล้วข้าไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นอีกต่อไป ดังนั้นข้าจะเอามันไปและใช้มันเพื่อยกระดับฐานการฝึกฝนของข้า
นางใช้เวลาครึ่งวันในการเอามหาสมุทรทั้งหมดใส่ลงไปในน้ำเต้า พวกเขาทั้งสองคนเดินกลับไปยังหอคอยโบราณตามเส้นทางเดิม พวกเขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้โบราณที่มีใบสีแดงเลือด จีฟานซีสงบนิ่งราวกับสายน้ำ นางถอดผ้าคลุมสีขาวออกจากใบหน้า และเผยให้เห็นใบหน้าที่น่าหลงใหลของนาง นางมีคิ้วที่สวยงามราวกับภาพวาด ดวงตาทรงอัลมอนด์ จมูกสวย และริมฝีปากสีอ่อน นางดูสวยงามยิ่งกว่าตอนที่นางเป็นราชาเซียนเสียอีก เสน่ห์ของนางดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ แม้แต่จางลั่วเฉินที่ได้เห็นสาวงามมานับไม่ถ้วนก็ยังตกตะลึงชั่วขณะราวกับว่าวิญญาณของเขาได้ออกมาจากร่างไปแล้ว
เจ้าเคยเห็นมันมาก่อนแล้ว เจ้าต้องจ้องมองอย่างตั้งใจเลยเหรอ
จี้ฟานซินเหลือบมองมาดวงตาของนางเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ไม่มีสิ้นสุดเหมือนกับความงามของดอกไม้ทั้งโลก แม่มดขาเรียวยาวสุดเซ็กซี่ที่นั่งอยู่บนแท่นหินก้อนที่3ของหอคอยโบราณนางหัวเราะเบาๆและพูดว่า
เจ้าไม่เข้าใจหรอกว่าการที่ไม่ได้เจอทำให้หัวใจของเขายิ่งคิดถึงมากขึ้น ข้ากลัวว่าเขาจะลืมภรรยาสุดที่รักของเขาเจ้าหญิงหลัวซาไปแล้ว
จางลั่วเฉินรู้ว่าหมออินนั่งอยู่ที่ไหน
เจ้าสวยขึ้นมากเลยนะทุกคนรักความงามและจะยังไงถ้าข้าจะชื่นชมเจ้า
หมออินพูดอย่างอ่อนโยนมาก
นายท่าน ข้าต้องยุติธรรมนะท่านมีลูกแล้วและมีภรรยาที่มั่นหมายอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ท่านแอบไปพบกับผู้หญิงคนอื่นในเมืองหลวงร้อยเผ่า ท่านไม่ต้องการชื่อเสียงของท่าน แต่แล้วนางฟ้าล่ะท่านรู้จักองค์หญิงโรซาเป็นอย่างดีนางฉลาดและมีไหวพริบ นางจะทำทุกอย่างเพื่อทำลายชื่อเสียงของนางฟ้าในศาลสวรรค์เมื่อนางรู้เรื่องนี้
จางลั่วเฉินไม่ได้คิดอะไรมากในตอนแรกแต่เขาเริ่มกังวลหลังจากที่ได้ยินสิ่งที่หมออินพูด ท้ายที่สุดแล้วหลัวซาก็พาตัวมู่หลิงซีไปโดยที่ไม่มีใครรู้ หากหลัวซาเฝ้าติดตามจางลั่วเฉินอยู่ก็เป็นไปได้มากที่นางคงจะใส่ใจทุกการเคลื่อนไหวของหมออินและได้พบว่าจี้ฟานซินมาถึงเมืองหลวงร้อยเผ่าแล้ว หลัวซาคงทำบางอย่างเช่นทำลายชื่อเสียงของจี้ฟานซินอย่างแน่นอน จี้ฟานซินสงบและมีสตินางกล่าวว่า
เจ้าไม่ได้ทำลายชื่อเสียงของข้าไปมากกว่าครึ่งแล้วเหรอตอนที่เจ้าอยู่กับคุณหนูไปเนี่ย ทุกคนในศาลสวรรค์เรียกเจ้าว่าไอ้เฒ่าลามกไปแล้วนะ
จางลั่วเฉินมีท่าทีขอโทษ
ข้ารู้สึกผิดข้าจะให้น้ำเต้าม่วงแก่เจ้า อย่าให้น้ำเต้าม่วงแก่ข้าเลยข้าไม่กล้าใช้มันแม้ว่าเจ้าจะให้ข้าก็ตาม
จี้ฟานซินถามว่า
และสุราดอกไม้บานล่ะ
ฮะ จางลั่วเฉินถามจี้ฟานซินกล่าวว่า
เจ้าบอกในจดหมายว่าเจ้าอยากให้ข้าไปที่เมืองหลวงร้อยเผ่าและดื่มสุราดอกไม้บานกับเจ้าเจ้าลืมเรื่องนี้ไปแล้วเหรอ มันเป็นเพียงข้อแก้ตัวข้าไม่ได้สำคัญที่ต้องคุยกับเจ้า
จางลั่วเฉินพูดอย่างจริงจัง จี้ฟานซินเอนตัวไปข้างหน้าและขยับเข้าไปใกล้จางลั่วเฉินนางส่ายหัวเล็กน้อยและพูดอย่างดื้อรั้นว่า
ข้าไม่สนใจอะไรสำคัญพวกนั้นหรอกถ้าข้าดื่มสุราดอกไม้บานไม่ได้ ตกลงข้าจะซื้อตอนนี้แหละ
จางลั่วเฉินไม่มีทางเลือกอื่นเขามีเรื่องต้องขอร้องดังนั้นเขาจึงต้องยอม เขาเพิ่งเดินออกไปได้ไม่กี่ก้าวก็ได้ยินเสียงอันไพเราะของจี้ฟานซินดังมาจากด้านหลัง
ซื้อเหรอจะซื้อสุราดอกไม้บานได้ยังไงจะตั้งชื่อสุราดอกไม้บานได้ยังไงในเมื่อนางฟ้าร้อยดอกไม้ไม่ได้ต้มมัน
กลิ่นหอมของสุราอันชวนมึนเมาลอยออกมา กลิ่นสุราลอยฟุ้งเหมือนกลีบดอกไม้หลากสีสันสวยงามแปลกตา จางลั่วเฉินรู้สึกซาบซึ้งใจ เขาจึงยิ้มและส่ายหัวเขาหันหลังกลับและนั่งลงอีกครั้งมองไปที่ขวดสุราสำริดสูง3 ฟุตในมือของจี้ฟานซินและพูดว่า
เจ้าปรุงสุรานี่เองเลยเหรอ
แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม พี่เฉินเหมือนจะเจ้าชู้ขึ้นนะเนี่ยตั้งแต่เป็นคนใจดีเนี่ย ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน